สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่ที่ฮังการี วันนี้ก็มาชมบรรยากาศบริเวณสวนสาธารณะนะคะ ก็เป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนฮังการีก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ จะเป็นสวนลานขนาดกว้างนะคะ ก็จะมีดอกฟันสิงโต มีทุ่งหญ้าเขียวขจี แล้วก็มีรูปปั้นคนสำคัญของประเทศฮังการี แล้วก็มองไกลๆฝั่งนู่นก็จะเป็นสะพานเชนบริดจ์นะคะ ซึ่ง <coughs> สะพานแล้วก็มองไกลๆฝั่งนู้นก็จะเป็นปราสาทนะคะ ที่เป็นหลังคาสีเขียว ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็จะทอดไปจาก ทอดข้ามแม่น้ำดานูบนะคะ จากฝั่งฝั่งเมืองใหม่แล้วก็ไปสู่เมืองเก่า แล้วก็จะมี beer bus ด้วย ถ้านักท่องเที่ยวหรือใครสนใจที่ต้องการดื่มแล้วก็ทัวร์ไปตาม city tour ก็สามารถจองรถ beer bus ได้ ก็จะขี่ไปรอบๆบริเวณ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นริมแม่น้ำดานูบ แม่น้ำดานูบก็มีประวัติศาสตร์มาก ซึ่งสะพานโซ่แห่งนี้ก็จะเป็นสะพานที่สวยที่สุด แห่งหนึ่งในยุโรปที่สร้างข้ามแม่น้ำดานูบนะคะ ซึ่งเปิดใช้ในปีหนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็สร้างโดยวิศวกรชาวอังกฤษ ซึ่งเหล็กทุกชิ้นส่วนก็นำเข้ามาจากอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นสะพานที่มีความสวยงาม มีรูปปั้นแกะสลักเป็นสิงโต ซึ่งมีตำนานว่ากันว่ามีสิงโตสองตัว ซึ่งไม่มีลิ้นนะคะ ก็ประจำอยู่ที่สะพานแห่งนี้ ถ้าเราสามารถเดินข้ามสะพานแห่งนี้ช่วงเวลากลางคืนจะสวยงามมากทีเดียว บริเวณริมแม่น้ำดานูบก็จะมีทัวร์แบบร่องเรือประมาณนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้ใช้บริการ ริมแม่น้ำก็จะมีคนมาเดินผ่านไปผ่านมาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ แม่น้ำค่อนข้างกว้างใหญ่มากเลยทีเดียว แม่น้ำดานูบ ซึ่งก็จะแบ่งฮังการีเอ่อออกเป็น บูเอ่อเมืองบูดาเปสต์ออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่ ในส่วนเมืองเก่าก็จะเป็นฝั่งที่มีปราสาทพระราชวัง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย